สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เอ ศุภชัยโพสต์ภาพหลานชายที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเอ ศุภชัย ซึ่งเป็นผู้จัดการดารา ที่อยู่แถวหน้าของวงการบันเทิงไทย เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับผู้จัดการของซุปตาร์มากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือสาวอ้ำพัชราภา ซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่ผู้จัดการกับดาราที่สนิทสนมกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว รู้ใจกันแทบทุกอย่างและถ้าใครที่ติดตามจะทราบดีว่าเอนั้นมีหลานชายอยู่หนึ่งคน ชื่อน้องเลโอ โดยน้องเลโอนั้นเป็นลูกของน้องสาวพี่เอ ที่แต่งงานกับนักแสดงหนุ่มอย่างพล พูนพัฒน์ ต้องขอบอกเลยล่ะค่ะว่าเอนั้นหลงหลานหนักมากๆ ดูแลมาตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ ที่สำคัญน้องเลโอนั้นยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความหล่อมากขึ้นเรื่อยๆ ปากนิดจมูกหน่อยอย่างกับโอป้าเลยทีเดียว ฉายแววความหล่อตั้งแต่เด็กๆ แถมยังเป็นเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดู มีมารยาทพูดจาไพเราะ ใครอยู่ใกล้ก็ตกหลุมรักไปตามๆกัน ซึ่งเอล่าสุดนั้นก็ได้อวดโมเมนต์น่ารักน่ารัก หลังไปรับหลานชายที่โรงเรียน โดยเอสลับกันจูงมือกับน้องเลโอ เดินออกมาจากโรงเรียนอย่างน่ารักน่าเอ็นดูทั้งคู่ โดยเอได้เขียนแคปชั่นว่าดูแลหลานตั้งแต่เกิดตอนนี้4 ขวบแล้ว เดินนำทางได้แล้ว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาคนในวงการและแฟนคลับต่างโฟกัสที่ความหล่อของน้องเลโอกันอย่างรัวๆเลยทีเดียว แถมยังเชียร์ให้เอนั้นช่วยปั้นน้องเลโอเป็นพระเอกอีกด้วย ซึ่งแฟนคลับต่างก็แห่คอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะว่าหลานหล่อมากอนาคตพระเอกแน่นอน นั่นเองล่ะค่ะ